สวัสดีครับ คลิปนี้เป็นคลิปต่อจากคลิปที่แล้วนะครับ เราจะมาตรวจสอบค่าตัวแปรสกอร์จากที่ผู้ใช้กรอกเข้ามานะครับ ตรงนี้เราตั้งตัวแปรชื่อว่าสกอร์เป็นตัวแปรประเภท integer นะครับจำนวนเต็ม แล้วก็ใช้คำสั่ง scanf นะครับ รับค่าตัวแปร แล้วเก็บไว้ในตัวแปรที่ชื่อว่า score พอเราเก็บไว้ในตัวแปรที่ชื่อว่า score เสร็จ เราก็จะมาตรวจสอบนะครับ โดยใช้คำสั่ง if นะครับวงเล็บเปิดตามด้วยเงื่อนไขนะครับสกอร์มีค่ามากกว่าหรือเท่ากับ ห้าสิบ ถ้ามันมีค่ามากกว่าหรือเท่ากับ ห้าสิบ จะให้ทำอะไร เราก็ใส่เครื่องหมายปีกกาไว้นะครับ เราก็จะให้แสดงคำว่า printf นะครับ ให้แสดงคำว่า pass นะครับ ผ่านนะครับ และหลังจากเครื่องหมายปีกกานะครับ พิมพ์ else นอกจากนั้นนะครับให้ทำอะไรนะเราก็บอกว่าให้ให้แสดงคำว่า fail นะครับ ถ้ากรอกคะแนนน้อยกว่า ห้าสิบ นะครับ เราก็เปลี่ยนจาก pass เป็น fail นะครับ แบบนี้นะครับทำเสร็จก็ compile and run นะครับ จะเห็นว่ามีตัวเลขเราลองใส่ดูนะครับ ใส่มากกว่า ห้าสิบ นะครับ หรือ ห้าสิบ ก็ได้ใส่ ห้าสิบเอ็ด แล้วกันนะครับ จะมีคำว่า pass นะครับ ผ่าน แต่ถ้าใส่ตัวเลขน้อยกว่า ห้าสิบ เช่น สามสิบ นะครับ จะขึ้นว่า fail นะครับ สอบตกสำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้เท่านี้นะครับ